ทุกคน ทุกคน อ่ะ เมมมันเต็มแล้วก็เครื่องก็ร้อนมันก็จะตัดมันบอกอุณหภูมิสูงดูสิโอ้ยตายมามามาตัดเอาตอนที่แบบว่ากำลังแซ่บอร่อยมากทุกคนอยากจะบอกว่าน้ำพริกก็อร่อยคั่วกลิ้งก็อร่อยทุกอย่างแกงดูแกงสิแกงเหลืองอะทุกคน อร่อยมาก ครัวเมืองตรังจ้ะทุกคนดูสิ แค่บรรยากาศตรงกาญจนา กาญจนาภิเษกเจ็ดจ้ะทุกคนตรงบางแคนะฮะเดอะมอลล์บางแคไม่ไกลจ้ะเดินมาประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะทุกคน มีรถก็ขับมานะคะอันนี้เป็นนักเดินทางพักที่โรงแรมเพชรเกษมแปดสิบไงในซอย ไอแคร์ Residence น่ะ ห้องพักดีมากวิวสวยมากเห็นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที อร่อยมากทุกคน คือระหว่างที่เครื่องดับเนี่ยเราก็กินไปแล้วไงเนี่ยหมดไปจานนึงแล้วได้เพิ่มใหม่ทุกคนอร่อยชิบหายวายป่วงเลยอ่ะทุกคนไม่อยากจะเซดนะฮะ อืมอร่อยมาก อืม ดูบรรยากาศทุกคน ฝากติดตาม อี พี หนึ่งด้วยนะ อืมอร่อยมันก็จะตัดอีกเนี่ย จะถ่ายยาวๆก็ไม่ได้อุณหภูมิสูงไม่ให้ อืม อันนี้อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างจริงๆ คั่วกลิ้งก็อร่อยเห็น หอมกลิ่นแบบหอมกลิ่นเครื่องเทศแท้ๆ ผักเหลียงเนี่ยเหมือนเหมือนกับสตอนะทุกคนแต่ไม่ใช่นะ เป็นเหมือนลูกเนียงนะฮะ อร่อยมากอยากให้ทุกคนมากินจังเลยอ่ะ อืม มีน้ำด้วยนะ ไปทางนี้ไปบางแคเดอะมอลล์อยู่ตรงซ้ายมือเลยนะฮะ ไปทางนี้ก็เป็นนนทบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีได้เลย อืมเส้นกาญจนาภิเษกอ่ะ อยู่ใกล้ๆกับพุทธมณฑลสายสอง บางแค อืมทุกคนอร่อยมากทำไงดีอ่ะ ดูสิ ไอปลาก็โคตรอร่อย อืม อืม ถ่ายภาพนิ่งก่อน อืม น้ำพริกอร่อยมาก สุดยอดทุกคน